ครับผมสวัสดีครับผมปรีชา ร็อคแอนด์ลาวครับผมปรีชา ร็อคแอนด์ลาวขายเลื่อยยนต์บน YouTube นะครับผม เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการรับประกันสินค้าของผมนะครับพูดสั้นๆได้ใจความนะครับสั้นกุรุต ตกเล่าอยู่ไหนเอาสิดีกว่าผมขออนุญาตบอกภาษาอีสานนะครับเพราะว่าภาษาไทยนี่ผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมเนาะเออ ไอ้เครื่องที่ว่าซื้อจากผมนะครับทุกยี่ห้อเลยนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ที่ที่ว่าผมขายอยู่ณตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่ครับผมผมมีรับประกันซ่อมค่าแรงฟรีฟังไม่ผิดครับฟังไม่ผิดซ่อมค่าแรงฟรีนะครับไม่ใช่ว่าอะไรฟรีนะครับ ค่าแรงฟรีนะครับตลอดอายุการใช้งานบ่มีหมดอายุนะครับเพราะว่าเจ้าไม่ว่าคุณจะซื้อจากผมไปกี่ปีก็แล้วแต่นะครับตลอด เท่าที่คุณยังมีชีวิตอยู่นะครับสามารถส่งมาซ่อมได้ตลอดค่าแรงฟรีตลอดนะครับแต่ว่าฟังฟังก่อนแต่ว่าเด้ อ่าตอนที่ว่าผมซ่อมเสร็จผมจัดส่งเครื่องกลับปั๊บนี่ผมจะคิดหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้บ่อันนี้บ่รวมกับค่าอะไรเด้หนึ่งร้อยบาทนี่คือว่าค่าจะส่งกลับหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าสมมติว่าเครื่องเครื่องที่ส่งมาซ่อมนะครับ สมมติว่ามันมีการเปลี่ยนอะไรนะครับผมก็จะคิดค่าอะไร ชิ้นส่วนนั้นนะครับตามราคาความเป็นจริงตามราคาคุณภาพของอะไรว่าแพงหรือถูกอันนั้นแล้วแต่คุณภาพคุณภาพของอะไรที่ที่เปลี่ยนนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกไทยสลับเล่าไปเรื่อยนะครับเด้อเพราะว่าที่ได้คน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 ภาคกลางที่ได้ฟังหูเรื่องน้ำเนาะ นะครับผมนะย้ำอีกทีนึงครับย้ำอีกทีนึง เลยเครื่องทุกเครื่องทุกยี่ห้อทุกรุ่นไม่ว่า จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ผมขายอยู่ทั้งปัจจุบันและอดีตที่ผ่านมาครับสามารถส่งมาซ่อมได้ตลอดเลยนะครับไม่มีหมดอายุย้ำเนาะ แล้วผมจะคิดค่าแรงส่งกลับหนึ่งร้อยบาททุกครั้งนะครับเพราะว่าที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้อีสานหรือว่าภาคใดแล้วแต่หรือว่าอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ซ้ำนี่ผมย่างไปเมื่อกี้ก้าวถึงแล้วแต่ครับผมก็คิดค่าส่งหนึ่งร้อยบาทคือเก่า ผมย่างสองสามเก้าไปถึงผมก็เอาร้อยบาทคือเก่า <laughs> โอเคพอครับผมแต่ว่าอะไรบ่ฟรีเด้ออะไรไม่ฟรีนะครับอะไรฟรีบางคนว่าเอาผมนึกว่าเจ้าอะไรฟรีสิบ้าบ่กันผมมันซ่อมอะไรฟรีผมก็ขี่แตกละมั้งครับผมเออผมสิได้กำไรอย่างครับตั้งแต่ผมขายอยู่เนี่ยกำไรก็บ่หลายอยู่แล้วนะครับกำไรนิดเดียวนะครับนะถ้าผมมาซ่อมอะไรฟรีครับเอาสิถ้าผมบ่ต้องมาขายของหรอกผมไปหาเฮ็ดไร่หน้าตัดไม้เผาถ่านดีกว่านะครับเนาะโอเคบ่ครับ โอเคนะครับเนาะเข้าใจเนาะครับเนาะไปทีเนาะ